สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกๆวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการกราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ในวิหารพระไภสัชยคุรุ พูดเต็มๆนะ วิหารพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเจ้า
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะหลวงแม่
กิจกรรมหลักนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ท่านเป็นท่านเป็นเหมือนกับหมอรักษานะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาไหว้กราบขอพรหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าพิธีกรรมที่เราทำเป็นประจำที่นี่ก็คือการให้การบรรพชาสามเณรีค่ะ ปีละสองครั้ง เมษายนกับธันวาคมค่ะ
ค่ะแต่วันนี้เรื่องที่เราจะขอโอกาสหลวงแม่ได้พูดคุยแล้วก็สอนพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการบรรพชาโดยตรงนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราอาจจะจัดพิเศษออกไปเป็นอีกตอนหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้พวกเราอยู่ต่อหน้าพระประธานที่มีความสำคัญยิ่งเป็นพระประธานที่ รักษาเยียวยาจิตใจ
ต้องบอกด้วยค่ะว่าเป็นองค์แรกในประเทศไทยขนาดนี้นะคะ หน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้วค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงแม่ที่ได้นำศิษยานุศิษย์ร่วมกันสร้างพระไภสัชยคุรุ ครุนะคะองค์นี้
ค่ะ
ค่ะประเด็นที่ลูกอยากจะ นำมากราบเรียนหลวงแม่ในตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ลูกคิดว่าหลวงแม่คงชอบเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่หลวงแม่เองเนี่ยได้นำมาใช้ในชีวิตในกิจกรรมประจำวันและยังต้องสอนคนอื่นด้วยทั้งสอนในวัดแล้วก็สอนทางไกลผ่านแอปพลิเคชัน Zoom หรืออื่นๆนะคะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะหลวงแม่แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยลูกมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เป็นเรื่องระหว่างจอห์นกับบินค่ะ
ค่ะ
จอห์นเนี่ยเป็นคนตัดไม้
ค่ะ
แล้วก็ทำงานให้กับบริษัทตัดไม้เนี่ยมาห้าปี แต่สิ่งที่จอห์นไม่เคยได้รับเลยก็คือไม่เคยได้รับการเลื่อนขั้นค่ะหลวงแม่
ค่ะ
แต่พอบิลเนี่ยได้เข้ามาร่วมงานกับบริษัท ทำงานเพียงแค่สองปีเท่านั้น
ค่ะ
ก็ได้รับการเลื่อนขั้น แล้วก็ได้รับโบนัสอะไรต่างๆ จอห์นก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับเขา ก็เลยเดินตรงเข้าไปหาเจ้านายค่ะหลวงแม่ แล้วก็ถามเจ้านายว่าเพราะอะไรเขาทำงานมาตั้งห้าปี แต่ไม่เคยได้รับการเลื่อนขั้นอะไรเลย แต่บินเนี่ยเพิ่งมาทำงานเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเอง กลับได้รับการเลื่อนขั้น
ค่ะ
เจ้านายบอกว่าบริษัทเราเนี่ย มีนโยบายชัดเจนที่จะโปรโมทที่จะดูแลพนักงานที่ ทำผลงานได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้รับการเลื่อนขั้นก็ต้องทำผลงานให้ดี
ค่ะ
จอห์นก็เลยกลับมาคราวนี้ ออกแรงตัดไม้หนักกว่าเดิมค่ะหลวงแม่ แล้วก็ใช้เวลาในการเลื่อยไม้เนี่ยมากกว่าเดิม แต่ปรากฏว่าผลก็ยังออกมาเหมือนเดิม ยังตัดไม้ได้ปริมาณเท่าเดิม ก็เลยคิดว่าไม่ได้การแล้ว จะต้อง เดินเข้าไปถามบิลว่าคุณทำยังไงอ่ะจึงได้รับการเลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้
ค่ะ
บิลก็เลยตอบจอห์นว่าหลังจากตัดไม้ทุกหนึ่งต้น เขาจะพักสองนาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะลับคมขวานของเขา บิลก็เลยถามจอห์นว่าแล้วคุณล่ะจอห์นคุณลับขวานของคุณเนี่ยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ จอห์นก็เลยบอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมจอห์นจึงไม่สามารถทำผลงานได้ดีขึ้นสักทีหนึ่ง เพราะไม่เคยให้เวลากับการลับขวานของตัวเองเลย ในขณะที่เจ้านายของจอห์นค่ะหลวงแม่บอกกับจอห์นว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้มีประสบการณ์ห้าปีหรอก คุณแค่มีประสบการณ์หนึ่งปี แต่เป็นหนึ่งปีที่คุณทำซ้ำกันถึงห้าครั้งต่างหากล่ะ
อ๋ออ๋อ
นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้พัฒนาตัวเอง คุณไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย
ค่ะ ที่เดิม ย่ำอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ นี่ก็เลยเป็นประเด็นที่ลูกกราบขอโอกาสหลวงแม่ว่าเรื่องของการพัฒนาตัวเองหลังจากเรียนจบ หลังจากทำงานใดงานหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันมีความสำคัญกับชีวิตอย่างไรบ้างคะ
การตรวจสอบนะการตรวจสอบผลงานการตรวจสอบผลงาน ทุกวันต้องบอกว่าทุกวันตอนนี้เรากำลังอยู่ใน คลังหนังสือซึ่งหลวงแม่เพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นกรุมหาสมบัติของวัดเนี่ยนะคะ เอ่อเราทำงานไปรอบหนึ่งละโดยใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อแต่ตอนนี้ เราเห็นว่าการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อเนี่ยกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมันไม่ได้มีตัวเคลือบ มันไม่ได้รักษาเนื้อเนื้อกระดาษจริงๆนะคะ ก็ยอมที่จะเสียสละเวลาที่จะห่อใหม่ อันนี้คือการตรวจสอบผลงานของตัวเอง เสร็จแล้วก็เวลาที่เขียนว่าห่อเนี้ยชื่อหนังสืออะไรนะคะ หลวงพี่ท่านมาช่วยท่านก็จะเขียนตัวใหญ่มากๆเลย โดยที่จริงๆแล้วเราจะมีกระดาษมาปะตรงกลาง แต่พอเขียนตัวใหญ่มากเนี่ย เวลาที่เอามาปะมันก็ยังเห็นตัวหนังสืออยู่รอบๆไม่สวยเลย หลวงแม่ก็ไปบ่นหลวงพี่คนนี้บอกบอกแล้วไงว่าให้เขียนตัวหนังสือตัวใหญ่ แต่มาตรวจสอบงานของตัวเอง เราสามารถจะแก้ไขหลวงงานของหลวงพี่นี้ได้ โดยที่เวลาที่เราจะปะกระดาษเราก็กลับ กลับ
กลับด้าน
ห่อ อีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็แปะสวยๆของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แปะป้ายชื่อสวยๆของเราเนี่ยอีกด้านหนึ่ง โดยที่เอาลายมือตัวใหญ่ๆของหลวงพี่เนี่ยเข้าไปซ่อนซะข้างใน อันนี้เราปรับเขาไม่ได้ เราต้องมาปรับระบบของเราเองนะคะ เกิดการเรียนรู้ทุกวัน หลวงแม่ต้องบอกว่าทุกวันนะคะ เวลานี้อยู่ในคลังหนังสือมาแล้วประมาณสองอาทิตย์ ทำทุกวันนะ ทำทุกวันนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ตัวเราเองว่าถ้าเราไปเผชิญกับอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่ปรับตัวเขาเอง เขาจะทำอย่างนี้เราจะแก้จากส่วนของเราอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นการเรียนรู้โดยการที่คิดถึงทั้งจุดของเขา คิดถึงทั้งจุดของเรา ยอมรับความผิดพลาดของเรา และจะต้องแก้ไขจากตัวของเราเอง อย่างไร
นั่นหมายความว่าหลวงแม่กำลังสอนให้เราเนี่ยหันมาพิจารณาทั้งตัวเราทั้งผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับเราในการทำงานหรือในเรื่องอื่นๆก็ตามแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือเราจะต้อง
ค่ะ
รู้จักที่จะปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วการเรียนรู้ ที่หลวงแม่ได้รับในแต่ละวันเนี่ยมันส่งผลกับหลวงแม่อย่างไรบ้างคะ
มันทำให้ผลงานของเราเนี่ยนะคะ พัฒนาพัฒนาสวยขึ้น สวยขึ้น เร็วขึ้น เพราะว่าการห่อเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะห่อยังไง อีกฝั่งหนึ่งจะช่วยแปะเทปนะคะ คนหนึ่งเป็นคนห่อ คนหนึ่งเป็นคนจับหนังสือ คนหนึ่งเป็นคนปิดเทป เราก็จะไปตรวจงาน ต้องมีการตรวจสอบงานค่ะ ตรวจสอบงานปรากฏว่างานอีก อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ห่อหนังสือมันบวม ห่อหนังสือมันบวมนะ มันมีเทคนิคของการ จับกระดาษสองข้างที่ห่อเข้ามาเนี่ยนะคะ จับยังไง เขายังไม่ได้เรียนรู้ที่จะจับยังไงนะคะ ก็ต้องเป็นขั้นตอน ของการตรวจสอบงาน ขั้นตอนของการเปรียบเทียบงาน ขั้นตอนของความพึงพอใจเมื่องานสำเร็จ ไอ้การพึงพอใจเมื่องานสำเร็จตามที่เราตั้งใจเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ หล่อเลี้ยงใจ หล่อเลี้ยงใจการทำงานต้องหล่อเลี้ยงใจนะ ให้ใจเบิกบาน ให้ใจมีความสุข กลับมาสู่สุขทุกสุขเนี่ยนะคะทำงานทุกชิ้นเมื่อสำเร็จตามเป้าหมายมีความสุข
ค่ะ แล้วถ้าเรากลับไปคิดถึงเรื่องของจอห์นกับบินเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าบินเนี่ยเขาจะต่างกับจอห์นตรงที่ว่า
ค่ะ
หนึ่งเขาพักหลังจากตัดเสร็จหนึ่งต้น
ค่ะ
สองเขาลับคมขวาน
ค่ะ
ถ้าเราจะ ปรับประยุกต์วิธีการของบินมาใช้ในชีวิตของเราเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรบ้างเราจึงจะเป็นบินคนนั้นได้ค่ะ
ค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมทั้งตัวเราเองและทั้งอาวุธที่เราจะใช้เหมือนกับเราเราจะต้องใช้ดินสอเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าพอเสร็จงานแล้วก็ทิ้งดินสอกองพะเนินเลยนะคะโดยไม่ได้มีการลับเหลาดินสอเลยอย่างเงี้ยพอวันรุ่งขึ้นงานที่เราเขียนหยิบดินสอด้ามเดิมมาใช้มันก็จะไม่ปราณีตเท่ากับดินสอที่เหลาใหม่อาวุธคนรอบข้าง วัตถุที่เราใช้ตัวเราเองต้องมีความรู้สึกใหม่การที่ได้พักสองนาทีค่ะมันกลับมาด้วยพลังใหม่นะคะดีกว่าที่จะทำต่อไปโดยที่ได้ไม่ได้ไม่ได้พักเลยอาวุธที่จะใช้ใช้มาแล้วแค่นี้ลับเหลาลับเหลาทำให้มันอยู่ในสภาพพร้อมการใช้งานแม้กระทั่งจอบเสียมที่วัดเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีการลับ เวลาใช้สังเกตดูใช้ มีขี้ดินติดอะไรติดนะคะไม่เคาะไม่เช็ดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสนิมแล้วเราก็ต้องซื้อซื้อจอบใหม่ซื้อซื้ออะไรใหม่อยู่เสมอ การทำงานต้องมีการตรวจสอบงานต้องมีการเก็บสิ่งของที่เราใช้นะคะมันจะเป็นนิสัยที่ต่อเนื่องตามกันมาเหมือนกับบิลที่ได้รับความสำเร็จในการทำงานค่ะ
ค่ะหลวงแม่ในการเตรียมความพร้อมโดยการลับขวานของบิลเนี่ย มันเหมือนกับการเตรียมการทำงานก่อนที่จะเริ่มงานด้วยซ้ำ
ถูก ถูก
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะประสบความสำเร็จและก็ประสบความสุขในชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะคือคือเราเรามักจะใช้ชีวิตซ้ำซากจำเจน่าเบื่อแต่ในความซ้ำซากจำเจน่าเบื่อนั้นน่ะเราสามารถจะทำให้มันใหม่ได้ทุกวัน โดยวิธีการคิดของเราวิธีการจัดวางบนโต๊ะเราเองนะคะเราจะจัดวางอะไรที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจมีความรู้สึก refresh คือสดสดใหม่ของวันนั้นเพื่อเราจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจิตใจเบิกบานจิตใจมันจะรู้สึกดีนะคะเบิกบานทำงานต่อในวันถัดไป
หลวงแม่คะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการลับขวานของบิลเนี่ย ถ้าจะน้อมนำเอามา พิจารณาถึงข้อธรรมะ แล้วก็นำไปสู่ความสุขที่เราควรจะได้เนี่ย เราควรจะเปรียบกับอะไรได้บ้างคะหลวงแม่
การตรวจสอบใจนะคะการตรวจสอบใจจำได้ไหมเมื่อคืนนี้ดอกเตอร์กาญจนาเดินเข้ามาในกุฏิหลวงแม่แล้วเห็นหลวงแม่นอนเอามือจับอยู่ที่หน้าอกเนี่ยนะคะทำไมวันนี้มันถึงมีความร้อนรน อ๋อมันเป็นเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้มันมีการบีบคั้นเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ เราคลี่คลายเมื่อเราพบปัญหาแล้วเราคลี่คลายในตอนกลางคืนนะคะวันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญวันใหม่เอาละเราจะไม่ร้อนรนเราจะไม่ทำตัวให้อยู่ในจุดที่เหนื่อยจนเกินเหตุเหมือนกับเมื่อวานนะคะวันนี้เราก็จะเป็นคนที่ได้งานได้งานที่เราพึงพอใจได้งานแล้วเมื่อเห็นผลงานและเราก็จะมีความสุขนะคะการทำงานทุกอย่างค่ะทุกอย่างต้องเรียนรู้ที่จะหาความสุขกับงานของเราค่ะไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรนะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ประสบการณ์ตรงที่หลวงแม่เล่าพวกเราเนี่ย มันเป็นการสอนเชิงประจักษ์อ่ะมันเป็นธรรมะเชิงประจักษ์ที่เราสัมผัสได้ว่าถ้าทำอย่างนี้สร้างเหตุอย่างนี้ผลจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงแม่ได้สะท้อนวิธีคิด จากเหตุการณ์ของบิลกับจอห์นที่เกิดขึ้นว่าบิลเขาจัดการกับชีวิตอย่างไรเขาลับคมขวานอย่างไร เราเองก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วหลวงแม่ก็ชี้แนะชี้แนวทางหลายๆเรื่องอยากให้พวกเราอาจจะลองกลับย้อนไปฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ บันทึกจัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบความคิดเพื่อที่จะนำเอาสิ่งที่ท่านชี้แนะมาใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ
ขอขอแทรกนิดนึงค่ะนึกถึงล้นเกล้ารัชกาลที่หกวัดเราเนี่ยนะคะอยู่บนที่ดินของพระองค์ท่านรัชกาลที่หกเนี่ยค่ะท่านมีเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงๆหรืออย่างไรก็ตามนะคะคือมีมหาดเล็กสองคน ที่คนหนึ่งก็บ่นประมาณจรเนี่ยนะคะว่าไม่ได้รับการพิจารณาไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน ท่านท่านทำให้ดูค่ะท่านใช้คนนี้เสียงหมาร้องนะลงไปดูซิหมามันร้องทำไมกับอ๋อหมามันขึ้นมารายงานว่าอ๋อหมามันออกลูกพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเออมันเป็นลูกตัวผู้ตัวเมีย ต้องขอไปดูอีกทีลงไป ได้ตัวผู้สองตัวตัวเมียสามตัวพระเจ้าค่ะ ท่านก็ถามต่อแล้วมันมีสีอะไรมั่งวิ่งลงไปดูอีกทีนึงอ๋อมันมีสีน้ำตาลสองตัวสีสีขาวสองตัว พระองค์ท่านใช้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ได้รับการเลื่อนขั้นเนี่ยนะคะใช้ไปทำงานลักษณะเดียวกันพอพระพอกลับมาพระองค์ท่านถามว่าเสียงอะไรเสียงหมาร้องพระเจ้าค่ะหมาร้องทำไมแม่หมามันเลี้ยงลูกมันพระเจ้าค่ะแล้วลูกมันกี่ตัว ตัวผู้สองตัวตัวเมียสามพระเจ้าค่ะแล้วมันสีอะไรมั่งตอบได้ถูกหมดเลยในช็อตแรกที่ท่านที่ท่านเรียกใช้งานพอเสร็จสรรพแล้วท่านก็ชี้ให้ บรรดา อมาตย์ทั้งหลายที่นั่งอยู่ด้วยกันนะบอกว่าดูสิแล้วเองจะให้ค่าเลื่อนขั้นเงินเดือนคนไหน
สุดยอดค่ะ
ชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะนี่คือจอห์นกับบินใน เรื่องจริงที่ไม่ใช่เรื่องเล่า เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกทุกท่านนะคะว่า ในตอนนี้เนี่ยข้อคิดเนี่ยชัดเจนมากๆเลยว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นจอห์นหรือจะเป็นบิล ขึ้นอยู่กับเราจริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข้อคิดและเรื่องเล่าดีๆซึ่งเข้ากันอย่าง ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีเรื่องจริงที่ใกล้ตัวเราด้วยที่เข้ากันเหลือเกินกับจอห์นและบิล ท่านผู้ชมคะอยากจะเป็นจอห์นหรือบิลเราเลือกเองและเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ด้วยตัวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงที่เมตตากรุณาพวกเราแล้วก็นำความสุขมาให้พวกเราทุกๆครั้งที่ กราบขอโอกาสถ่ายทำนะคะ กราบขอบพระคุณและ
สาธุค่ะ
และกราบนมัสการค่ะ